สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เล่าแบบ แนะนำตัวละครเรา
คร่าวๆนะคร่าวๆจริงๆตัวละครผมเนี่ยเราเล่าเรื่องย่อก่อนว่าiQIYIOriginal
คร่าวๆเท่าที่เล่าได้
The Love Never Sets เนี่ยคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของความรักครับกับเซนกับไอซ์ซึ่งไอซ์เนี่ยเขาจะมีปัญหาครอบครัวทำให้เขาเนี่ยต้องไปทำงานอะไรบางอย่าง
เอ้ย
ที่มันจะค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้เขาต้องออกจากมหาลัยครับแล้วก็กลับมาในปีที่ผมแบบเข้ามาพอดีทำให้ผมเนี่ยถูกรับมอบหมายให้ไปดูแลเขาซึ่งก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์เราอ่ะมันจะดูแบบว่า ถ้าเราดูจากตัว trailer หรือว่าเดี๋ยวเขาดู EP แรกเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบว่าเหมือนเป็นคู่กัดกันเป็นคู่อริกันแต่จริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่าเซน คอยดูไอซ์ตลอดนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ย
ทำไมถึงแบบต้องทำร้ายแบบต้องแบบต้องเขาเรียกว่าเราต้องกัดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีตัวละครอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมัดบุ๊กซีรานีแล้วก็คนอื่นๆอีกเนี่ยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เราเนี่ยจะจบลงยังไงฉากนั้นยังเป็นเธออยู่หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามดูครับ
ใช่ครับ
ไหม
ครับ
ตัวละครไอซ์เป็นยังไงบ้าง
ตัวละครไอใช่ไหมครับจริงๆแล้ว อย่างที่ จะบอกว่าไอเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาเขาเลยมีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่มีเรื่องราวเยอะเพราะฉะนั้นแล้วภายนอกเขาอาจจะเป็นคนที่แข็งแกร่งครับแต่ว่าภายในก็ยังแบบอ่อนโยนยังต้องการความอบอุ่นจาก
ขอท่าอ่อนโยนเมื่อกี้ไม่อ่อนโยน
อ่อนโยน <laughs> จากแล้วก็แบบต้องการความอบอุ่นจากใครบางคนอยู่ครับ
เรามาสายดราม่าเลยไหมเริ่มมาคือดราม่าเลย
เรียกว่าโหดร้าย
เรียกว่า
รู้เลยเราแรก
ก็อาจจะใช่ครับก็
น่าจะหนักหนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีทั้งดราม่าแล้วก็มีหลายรสชาติก็เลยแบบอยากให้รอติดตามครับอย่าง EP 1เนี่ยก็มีครบรสชาติแน่นอน
อย่างที่บอกว่าเราอาจจะเริ่มมาแบบว่าการอาจจะ แทนอะไรกันไม่ถูกกันมาก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะจะเราต้องยังไง
แอบบอกเขาคร่าวๆว่าก่อนหน้านี้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันแต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ความสัมพันธ์คู่เนี้ยแบบถึงว่าเป็นแบบนี้ถึงเป็นคู่อริกันทำไมถึงไม่ชอบกันอะไรเงี้ยทุกคนต้องรอติดตามดูดีกว่าผม spoil ไม่ได้
นะคะ
เป็น 12 EP 1 Special EP ครับ
เรารักกันดีไหน
อุ้ย
โอ้ย
เขาดูท่าทางจะแบบว่าเอ้ยเขาเปิดมาปุ๊บจะแบบตีกันเลย
ไม่ช้ามากไม่ช้ามากแต่ต้องรอ่ดูเป็นยังเป็นแบบช่วงแรกๆละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ผมความสัมพันธ์คือเขาจะแบบค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเซนกับไอซ์เลย
ใช
เมื่อกี้บอกว่ามีแบบ ด้วยใช่ไหมคะมันเป็นยัง
ใช่
ใช่ครับ
ไงเอ่ย
ก็เขาเรียกว่าพวกเราก็จะมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร พูดได้ไหมอ่ะ
พูดอะมันคือภาพยนตร์สั้น
อ่า
คือการทำภาพยนตร์สั้นเนี่ยมันทำให้เซนกับไอซ์เนี่ยได้เข้ากันใกล้กันมากขึ้นอีก
อืม
จากที่แบบไม่ชอบกันแต่ว่าทำไมเราต้องมาแสดงภาพยนตร์สั้นด้วยกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งภาพยนตร์สั้นอันเนี้ยมันก็จะย้อนกลับไปในปี 2541 อะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็น สิ่งแวดล้อมต่างๆการ styling การแต่งตัวอะไรหรือว่าสภาพสังคมในช่วงนั้นมากขึ้น
คือพอเราถ่ายอันนี้มาแล้วก็เลยแบบใช่ไหมมันต้องมีอะไรแน่ๆนี่
ครับใช่ครับ
ก็
เดี๋ยวตาเล่าจบนะคะ
<laughs> ยังอันนี้แบบไปท้ายๆแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังเหลือเยอะเลยครับแบบว่า
แล้วเป็นไงบ้างเราสองคน
อ๋อแบบว่าอยากเสริมว่าจริงๆแล้ว เขาเรียกว่า spoil ไม่ได้หรอกเพราะว่าเนื้อหายังมีเยอะแล้วก็ ยังมีรายละเอียดต่างๆที่แบบว่าเป็นจุดที่ทำให้คนดูแบบว่ารู้สึกว้าวไปอีกหลายจุดเลยครับ
ที่ในส่วนนี้เพราะมันน่าจะมีคนเรื่องนะดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า มีตั้งเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเลยมันไม่ใช่แค่ครอบครัวผมแต่เป็นครอบครัวไอด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่อะไรที่ทำให้เขาต้องออกไปทำงานที่มันแบบค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงแบบไม่ค่อย work อะไรไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบจำใจทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นจุดนั้นมากกว่า
แล้วการมาเจอกันเราสองคน
ผมเหรอผมรู้สึกว่าตอนแรกเลยอะผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบ นี่แหละคนที่จะเป็นที่พึ่งพาของเราเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำงานแบบว่า
หลายอย่างค่ะ
ทำงานใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบว่ามีความแบบว่า เก่งมากกว่าเราเราเลยแบบว่าดูเขาเป็นตัวอย่างได้เลยครับ
ไม่หรอก
เฮ้ย
แล้วเขาดูแลเราดีไหมคะ
มาดูแลดีครับอย่างเช่นมันจะมีบางฉากที่แบบผมจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเล่นบางสิ่งแล้วกัน พูดได้เลย
action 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 action
action บาง action แบบ
เอาละ
ผมก็จะมีการ แบบว่าขอคำปรึกษาเขาเลยครับบางทีเขาก็เข้ามาให้คำปรึกษาเราเลยครับ
เราต้องดูแลเขาเรื่องไหนพิเศษคะ
ผมว่าน่าจะเป็นความเก่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะแบบเก่งเราหรือว่าเก่ง
เขาเก่งหรือเขิน
ผมก็ไม่รู้สิต้องถามเขาอันเนี้ย
เก่งหรือเขินบอกว่าเป็นเก่งหรือว่าเขินแน่
ก็ <laughs> น่าจะปนๆกันไปเพราะว่าเราก็แบบว่า เราเห็นเขามานานไงเขาเป็นแบบ อุ้ยเท่จะตาย
คืออะไรเราติดตามเขาก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้
แบบว่าก็เจอตามงานเลยครับก็แบบว่ารู้จักเขาแหละแบบว่าเห็นเขามาแบบว่าเมื่อนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะดูแลเขานอกจากเรื่องตรงนี้ค่ะ ช่วยความเก่งความเขินเนาะ
น่าจะเป็นเรื่อง action มากกว่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยก็จะมีมัน action แบบว่า action การขยับหมายถึงว่าการแบบการต้องพลิกตัวหรือว่าการต้องแบบขยับร่างกายให้เขารู้สึกว่าเขาแบบเขาแบบจะทำได้แบบฟรีแบบรู้สึกปลอดภัยในการแบบไม่นั้นเขาจะเกรงว่าเขาไม่กล้าทำอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะเป็นการคุยกับเขามากกว่า
ที่ถ่ายทำมาเป็นไงบ้างเราสองคน การเข้าเรื่องการเคมีเขา
ผมว่าสนุกนะเพราะว่าเราอ่ะเหมือนช่วงแรกๆอ่ะเหมือนเราต้องจูนตัวละครกันอยู่เพราะว่าตัวละครมันเรายังอาจจะยังไม่เห็นภาพอย่างเงี้ยก็มีการคุยกับพี่ตีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแบบจูนเข้าตัวละครแต่พอผ่านไปสักคิวสองคิวเนี้ยเราก็จะเข้าใจแล้วว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงรวมกับผมว่าสิ่งที่ยากอย่างหนึ่งคือตัวละครในอดีตที่เป็นตัวในภาพยนตร์สั้นนะครับมันค่อนข้างต่างจากตัวละครของพวกเราในปัจจุบันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าเราก็จูนกันทั้งสองอย่างเลยคือจูนเซนไอซ์ไม่พอยังต้องจูนคิดซินในภาพยนตร์สั้นอีกอะไรแบบนี้ครับใช่
นอกจากการที่แบบเราแบบว่าต้องมาแบบแอคชั่นกันอะไรเงี้ยแล้วพวกแบบว่าซีนหวานๆโรแมนติกอะไรเงี้ยค่ะเป็นไงบ้าง
จริงๆซีนหวานๆพวกเราก็มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สบายมาก
ก็ถือว่าสบายนะครับเพราะว่า
สบาย
สบาย สบายก็รู้สึกว่าเรามีการแบบว่าพูดคุยกันก่อนครับแบบว่าก่อนที่จะเริ่มซีนแต่ละซีนอะไรเงี้ยมันเลยทำให้พวกเรารู้สึกว่าแต่ละซีนมันผ่านไปด้วยความง่ายแล้วก็แบบว่ามันราบรื่นมัน
ใช่
flow มาก
แต่บางอันก็แบบมันต้องมีเขินๆกันบ้างแหละบางทีมันก็ต้องหลาย take ก็แบบมันคือแบบไม่แอคชั่นมันก็ต้องเขินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าหลาย take อะ
ไม่บางอันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ ในช่วงแรกๆก็จะแบบไม่รู้จะทำยังไงเข้ายังไงในตัวที่เป็นตัวละครเซนไออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เราต้องมีปรับจูนอะไรกันเยอะไหมคะสำหรับพวกเราสองคน
น่าจะเวิร์กช็อปเลยครับเพราะเขาต้องขอบคุณเวิร์กช็อปเพราะว่าเราเวิร์กช็อปก่อนหน้าที่เราจะเปิดคิวแรกประมาณ10 ครั้งได้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ผมว่าเราก็มาจูนในตัวละครในคิวที่1คิวที่2เลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องแบบสมมตินิสัยเราส่วนตัวมันก็เต้เป็นคน friendly อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คุยกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยมีแค่มีอะไรก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบซีนไหนไม่ต้องพูดถึงแบบเอาพอสไว้ที่ซีนไหนให้เราโชว์ให้ แบบนี้เราอยากให้แฟนๆรอดู รอติดตามมัน
เอาเต้ก่อนเต้ก่อน
จริงๆผมว่า
ผมเล่าเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากเล่าอ่ะ
ได้นะ
จริงๆแบบว่ามีซีนเยอะมากเลยครับที่เป็นซีนที่ผมรู้สึกว่าแบบซีนเนี้ยสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น dialogue ไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็น location อะไรเงี้ยทุกอย่างมันส่งเสริมตัวบทแล้วพอเห็นภาพออกมามันว้าวมากผมก็อยากให้คนรอติดตาม
ของผมเลยครับซีนที่อยากให้ทุกคนติดตามน่าจะเป็นซีนที่ไปถ่ายกันที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็อยู่ในเรื่องราวในภาพยนตร์สั้น
อันนี้เหมือนติดใจต้องรอดู
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่
มาไวๆนะคะภาพยนตร์สั้น
ภาพยนตร์สั้นผม <laughs> ไม่รู้สิพี่ติอาจารย์ได้ดูหรือเปล่านะ ต้องรอติดตามครับ
แล้วกับ คนอื่นๆที่แบบร่วมใจเขาตั้งใจหนักเขาค่อนข้างเยอะอยู่เป็นไงบ้างความกลมกล่อมของเรื่องนี้
โอ้มันสนุกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันมาทำงานมันเหมือน น้องน้องเป็นน้องก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าผมมาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบว่าเรามาช่วยกันทำงานเราแบบเรามาสนุกด้วยกันครับทำงานก็คือทำส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่เรามาใช้เวลาร่วมกันมาสนุกด้วยกันมันผมว่ามันแบบทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปไวแล้วก็โฟกันครับใช่
ได้ครับก็คือผมรู้สึกว่ามาที่กองอ่ะสนุกมากเพราะว่าพวกเราเวลาถ่ายทำมันก็จะมีความแบบว่าโอเคเข้าบทกันใช่ไหมครับแต่พอคัดปุ๊บหรือว่าแบบว่าพอพักเนี่ยพวกเราก็จะมานั่งกินข้าวแล้วก็แบบคุยกันสนิทกันมากเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบกองนี้มันเป็นกองที่เหมือนเราไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนอะไรอย่างนี้เลยครับ
ไปโรงเรียนเลยเหรอ
เออไปโรงเรียนเลย
อย่างวันนี้แบบว่าเราก็แบบบวงสรวงแล้วเนาะ ก็ใกล้แล้วความตื่นเต้นของเราเป็นไงบ้างที่จะแบบจะให้คนได้เห็น
ตอนนี้ตื่นเต้นกับอีก2คิวที่เหลือมากกว่า เพราะว่ามันเหลืออีกสอง
มันเป็นยากหรือยังไงคะ
มันเป็นคิวที่ ยากไหมหวาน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 ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเก็บมาเป็น2คิวสุดท้าย
ใช่ต้องเป็นเก็บเป็น2คิวสุดท้ายอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าอีกประมาณแค่ประมาณเดือนหนึ่งถึง2เดือนก็จะได้ดู EP 1แล้ว ซึ่งเหมือนช่วง3เดือนที่ผ่านมาเหมือนเวลาเราจะผ่านไปไวมากเลย เพราะเราถ่ายกัน3วันบ้างอาทิตย์นึง4วันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากเอ้ยมาอีกทีบวงสรวงแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะตื่นเต้นนิดนึงครับ
จริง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  รู้สึกเหมือนกันครับว่าเวลาผ่านไปไวจริงพอมองย้อนกลับไปคือแบบ เราก็ไม่อยากให้มันปิดกล้องอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบอยากให้มันคีปมาต่อไป
สายนี้ว่าคือเราเคยแบบมีผิดคิวมีอะไรกันบ้างไหมคะ
ผิดคิว action ส่วนใหญ่ถ้าเป็น action แบบนั้นนะผมจะไม่ค่อยมีกับเต้
ใช่
จะไม่มีกับเต้เพราะว่าก่อนที่เราจะแบบเป็นซีน action ที่ต้องแบบอาจจะต้องแบบขึงขังอะไรกันนิดนึงอย่างเงี้ยครับคือก็ดีพี่ตีเขาจะรู้คือเขาจะรู้ว่าเราควรทำยังไงเขาจะมาคุยกันก่อนว่าเอ้ยทำยังไงมันถึงจะง่ายทำไงให้มันดูทางภาพดูรุนแรง แต่ว่ามันเราไม่ได้เจ็บจริงอะไรแบบนี้ครับก็ต้องขอบคุณพี่ตีใน action ในแต่ละซีนด้วยครับ
ฝากเราแล้วก็ฝาก
ได้เลยครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากคู่เราสองคนจา-เต้แล้วก็เซนไอด้วยนะครับในเรื่องแล้วยังมีคิสซินในเรื่องอีกนะครับก็
ได้ครับ
อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ EP 1ผมก็อยากให้พูดตอนเนี้ยอยากพูดให้ทุกคนเห็นภาพแต่ว่ามันพูดไม่ได้
ได้
<laughs> เพราะว่าจะ spoil แต่ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ได้ครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเร็วๆนี้แล้วอาจจะเป็นเดือน กันยาเดือนหน้าครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับดูได้ที่แอปพลิเคชัน
กันยา
iQIYI หรือว่า www.iq.com ครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ